เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาที่นี่นะครับ เนี่ยครับมาสำรวจที่นี่กัน Church of Saint Thomas นะครับ The Apostle นะครับ ซึ่งเป็นโบสถ์ของ Saint Thomas นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ อ๋อ มันมีให้เก็บของนะครับเพื่อนๆ กระโดดขึ้นไปนะครับ มันมีให้กระโดดนะ เนี่ยครับ ประตูเข้าบ่ได้ โอเค ต้องขึ้นไปข้างบนแน่เลยครับเพื่อนๆ ขึ้นไปข้างบนแน่ๆเลย ไป มืดมากเลย ขอแสงหน่อยนะครับ ว่าแล้ว ซอมบี้เพียบเลย ซอมบี้อยู่เพียบเลยนะครับ ว่าแล้วเชียว ตรงนี้จะปีนได้ไหมเนี่ย ได้นะครับ อะไรเพื่อนอยากกินขนมเหรอ ได้ เอาไปเลย เอาขนมไปครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วง ได้ทุกคนครับ อึ๊บ กระโดดมาตรงนี้ ก็มาตรงนี้ โอเค ข้างบนนี้ยังขึ้นไปได้ปะ ไม่ได้แล้วนี่ ไม่นะ ใช่หรือ อ๋อ มันมีให้เลื่อนตรงนี้ โอเคนะครับ เลื่อนออก ก็ว่าแล้วมันไม่น่าจะให้กระโดดไปอีกหรอก โอ้ มีไฟให้ต่อ เป็นสายเคเบิลนะครับ กี่เมตร เดี๋ยวดูก่อน 34 โอ้ อย่าบอกนะว่ากระโดดขึ้นไปข้างบนน่ะ เอาจริงดิเพื่อน อุ้ย นี่เหรอ โอเค กระโดดขึ้นมาด้านนี้นะครับ ไปด้านไหนต่อ ตรงนี้เหรอ อ๋อ โอ้ เฮ้ย สายมันจะไม่ถึงเอานะเนี่ย
Inhibitor container nearby.
น่าจะขึ้นตรงนี้มากกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวสายไม่ถึงนะครับ 7 เมตรแล้วอะ อ๋อ อยู่นี่ อ๋อ ต่อข้างบนนะครับเพื่อนๆ โอ้โห พอดีเลย0 เมตร ก็คือสุดเส้นเลยนะครับ ต่อทำไมอะ ต่อเราได้อะไรอะ งง เนี่ยครับ ตรงนี้มีให้เก็บอันนี้นะครับ มันเป็นกล่องที่ทิ้งมาจากเครื่องบินนะครับเพื่อนๆ เป็น AirDrop นะครับ ก็คือทิ้งลงมาจากอากาศเลย ทิ้งมาจากเครื่องบิน เนี่ยครับ Military Tech Military Tech นี้หายากนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ได้ Military Tech มา โอเคนะครับ Military Airdrop THB 1N4 นะครับ ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับสำหรับ AirDrop ตัวนี้นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ให้ขึ้นมาที่โบสถ์นี้นะครับ เพื่อนๆ กระโดดตามที่ผมบอกเลยนะครับ นะครับ มาที่โบสถ์นี้ Church of Saint Thomas the Apostle นะครับเพื่อนๆ ในแผนที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ Saint Paul Island นะครับเพื่อนๆ นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาโม Channel นะครับ ก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาสำรวจโบสถ์เซนต์โทมัสนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาเอา Military Tech อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีคลิปอีกหลายคลิปนะครับ ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการยึดกังหันลมนะครับ หรือการยึดสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เพื่อนๆ วิธีการกระโดดบนกังหันลมเนี่ยมันก็แตกต่างกันในแต่ละที่นะครับ แล้วก็การยึดเมโทรรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ ข้างล่างมีอะไรเพื่อนๆก็ดูได้เลยในแต่ละที่นะครับ แล้วก็ไปที่ Green Anomaly นะครับ ซึ่งไปหา Inhibitor ครับในแต่ละจุดของแผนที่ เพื่อนๆสามารถเปิดดูได้เลยเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ